สวัสดีครับ กับยายสมครัวบ้านๆครับมื้อนี้ก็เห็นดักแด้ครับอยู่กลางถาดแล้วก็มีพวกเครื่องเทศครับ พริกหอมต้นมะนาว หอมแดงครับใบสะระแหน่ ครับใบเขียวเลื่อยครับ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนู ลาบดักแด้สู่กินครับผมเรามาเริ่มเฮ็ดนำกันครับ ครับนี่เราก็ใส่น้ำ ในกระทะไปประมาณสองทัพพีแล้วครับผม เรามาคั่วกันครับผมคั่วดักแด้ก่อนใส่เกลือลงไปประมาณช้อนชาครับ คือว่าดักแด้นี่มันก็สุกมาแล้วล่ะครับผมแต่ว่าเราก็เพิ่มความมั่นใจเพราะว่ามันสุกมาโดนแล้วนะ เอามาคั่วซ้ำทีนึง เติมเกลือใส่รสชาติให้มันนัวๆจักหน่อยครับ คั่วอยู่ประมาณห้าหกนาทีครับผม ครับนี่ก็ได้ที่แล้วครับผม ความร้อนเต็มที่แล้วครับ ตักใส่ถ้วยเตรียมลาบเลยครับผม เรามาเริ่มลงมือปรุงกันเลยครับลาบนี่ที่ขาดบ่ได้เลยครับคือข้าวคั่วครับผม นี่ก็ดักแด้นี่ก็ประมาณสามขีดครับผม ข้าวคั่วลงไปประมาณช้อนโต๊ะกับครึ่งครับผม ตามด้วยน้ำบักนาวครับบีบหวดลงไปเลยครับ น้ำ สิใส่อยู่ประมาณหน่วยหนึ่งนี่แหละครับผม ถ้ามักเปรี้ยวก็อาจจะเติมหลายกว่านั้น ข้าวคั่วน้ำบักนาวใส่ลงไปแล้ว ตามด้วยผงชูรสครับ ชูรสนี่ก็ใส่ประมาณช้อนชาครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ ประมาณช้อนหนึ่งครับ ตามด้วยต้นหอมซอยครับผม ต้นหอมซอยครับ ใบเขียวเลือดซอยเขียวเลื่อยซอยครับผม ผักชีฝรั่ง นี่ก็มักเผ็ดแน่อยู่ครับ พริกจินดาหั่นครับผม คนให้เข้ากัน แล้วก็มาชิมรสชาติมั้งครับ ปรุงรสตามชอบเด้อครับ แนวที่ขาดบ่ได้เลยในการลาบก็คือนี่ครับหอมแดงครับผม พระเอกของเรื่องเลยครับ หอมแดง นี่ก็เสร็จแล้วครับ นี่ก็ ชิมรสเบิ่งว่า ถูกใจหรือยังก็ ค่อยเติมน้ำปลาใส่ชูรสเอาครับ นี่ก็ซิมมาแล้วครับยังขาดนัวไปน้อยนึงครับ ใส่น้ำปลาลงไปจักช้อนโต๊ะหนึ่งครับผม เพื่อให้ความกลมกล่อมเข้า ใส่ชูรสอีกน้อยนึง นี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม ลาบดักแด้ครับอาหารพื้นบ้านอีสานเฮาครับจิ้มกับใบสะระแหน่ครับผมใบมิ้นนะครับหอมอร่อย ตามด้วยผักชีครับอืม อืมเพื่อชอบผักชีด้วยหนาไปน้อยนึงครับ รสชาติแซ่บถูกใจดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม